ปลอดภัยนะคะเจ๊ก็กระเด็นนะคะกระเด็นอยู่ในรถอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วง สบายดีค่ะ ปลอดภัยค่ะก็ตกใจอยู่อะค่ะ ก็ช็อกอยู่ช็อกอยู่ ตั้งแต่ขับรถมาหรือยังไงมายังไม่มียังไม่เคยชนใครแล้วก็ไม่มีเคยมีใครมาชนนะคะ เอ้ยเนาะ เจ๊ยังไม่ได้ลงฮานอยเลยค่ะทุกคนเพิ่งเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็หยิบกล้องไลฟ์สดเลยค่ะ กลัวจะไม่ทันนะคะ
เลยค่ะทุกคน เพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็หยิบกล้องไลฟ์สดเลยค่ะ
ได้ข่าวเลขทะเบียนรถฉันเต็มแล้วเหรอ
กลัวจะไม่ทันนะคะ
โอ้ย อ่ะ พิมพ์น้อยเลยค่ะใครอยากได้ลาวจิ้มลิงก์เข้าไปรอเลยนะคะแล้วกดเพิ่มเพื่อน ฟังไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลายๆคนอยากรู้นะคะเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น นะฮะก็ ขับกันไปเนี่ยแหละค่ะ ขับกันไปแล้วก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะเวลาเจ๊เจอไฟแดงเจ๊ก็ คนเราเจอไฟแดงเราก็เบรกถูกต้องไหมเราก็ต้องหยุดรถอ่าเพื่อ เห็นสัญญาณเตือนไฟแดงเราก็ต้องจอดเจ๊ก็พอเห็นไฟแดง เจ๊ก็จอด แล้วคันนี้ก็ ไฟแดงใหญ่ค่ะรถเยอะมากนะคะสี่แยกไฟแดงนี้คือมันเป็นเส้นถนนสายเอเชียหลักเลยนะคะเป็นเส้นระหว่างสุพรรณชัยนาทเส้นใหญ่แล้วก็เราจอดเนาะพอจอดปุ๊บยังประมาณไม่ถึงสองวินาทีเสียงลั่นมาเลยโอ้ ปึ้งดิฉันเอ้ยอะไรเนี่ย กระเด็นออกมา กลางไฟแดงเลยค่ะคราวนี้ก็ ไหลไปเลยค่ะแล้วรถมันก็ไฟแดงบางอ่าอีกอีกอีกทางหนึ่งเขาก็ไฟเขียวเนาะดีบอกตายรถเขาไม่มาชนฉันอีกซ้ำอีก อันนี้ก็เลยไหลมาเลยมาจอดนะฮะข้างหน้า ตายเหมือนโอ้โหใจคอไม่ดีเหมือนกันวันนี้ เออก็ รถที่ชนนะคะเป็นรถรถขุบ รถเออเขาเรียกว่ารถ เขาเรียกว่ารถอะไรวะ ฉันก็ใช้ภาษาไม่ถูก รถอีไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่ารถรถกระแตเหรอรถอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ว่ะแต่ เป็นรถบรรทุกฟางมานะคะ เออบรรทุกฟางมา แล้วรถมันหนักอ่ะมันมันบรรทุกฟางอ่ะแล้วก็ เนาะโอ้โห ฟาดคอ เป็นรถขุบอ่ะรถขุบบรรทุกฟางอ่ะ